ความสุขความสำเร็จที่คุณจะได้รับหลังวันที่ 9 เดือน 9 พ.ศ. 2566 นี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ใครรับคำทำนายให้คุณกดติดตาม หรือกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือเซฟเก็บไว้ดูนะคะ ดูซ้ำๆได้เพื่อรับพลังงานบวกนะคะ คุณได้ไพ่10เหรียญ 8เหรียญ และคิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่10เหรียญคือไพ่เศรษฐี เป็นไพ่ทางการเงินที่ดีที่สุดใบหนึ่ง ใครได้ไพ่ใบนี้รับรองต้องเป็นเศรษฐีแน่นอนนะคะ อาจเป็นเงินล้านหรือหลายๆล้าน มีที่ดินทรัพย์สินมรดกตกทอด ผู้มีโชคลาภทางการซื้อขายธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หมู่บ้านจัดสรร ถ้าเกิดมามีฐานะธรรมดาก็จะได้คู่ครองที่รวย หรืออยู่กินกันจนร่ำรวยนะคะ Achievement คุณจะบรรลุสู่ความสำเร็จ มีทรัพย์สินมั่นคง อยู่ในสถานะที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น ทั้งกิจการใหญ่โต และทรัพย์สินมากมายในขั้นมหาเศรษฐี บางคนก็จะได้ทรัพย์สินมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ อีกในหนึ่งหมายถึงดวงคู่ครองแต่งแล้วรวย ดวงสมพงษ์อยู่กันแล้วทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐี ก็คือถ้าใครที่มีแฟนมีสามีภรรยาอยู่แล้ว คนคนนี้ก็คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีแต่ความมั่นคงและร่ำรวย คนโสด คุณมีโอกาสจะเจอคู่ที่มีฐานะที่ร่ำรวย หรือบางคนก็จะอยู่กินด้วยกัน แล้วช่วยกันทำมาหากินจนร่ำรวยนะคะ ไพ่8เหรียญ Self-made Man คุณเป็นคนมีฝีมือ มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คุณจะสามารถสร้างฐานะได้มั่นคง เป็นปึกแผ่น ถึงขั้นขยับขยายกิจการเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนขยัน ทำงานอย่างละเอียดรอบคอบ และเข้มแข็งจริงจัง คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความเชี่ยวชาญในงานด้านใดด้านหนึ่ง ชีวิตของคุณจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากความขยันหมั่นเพียรของคุณ คุณจะมีฐานะทางการเงินขยับขึ้นถึงขั้นมีอันจะกิน เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง มีความคล่องตัวสูง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจากสติปัญญา ความสามารถของตัวคุณเองโดยแท้นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีงานเข้ามาเยอะ ขยันทำมากก็ได้มากนะคะ บางคนก็จะได้แบ่งปันผลประโยชน์ เงินปันผล หรือบางคนก็จะมีโชคทางการเล่นหุ้นนะคะ ถ้าบางคนที่รองานอยู่ หรือว่าหางาน หรือว่าหาอาชีพเสริม คุณก็จะได้งานใหม่ที่สามารถทำเงินได้มากกว่าเดิมนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย คิงถือไม้เท้า คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานระดับสูง ตั้งแต่ผู้จัดการไปจนถึงผู้บริหาร หรือบางคนก็จะออกมาเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือบางคนก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นใหญ่ หรืองานที่คาดหวังไว้จะสำเร็จ คุณจะได้รับผลตอบรับจากผลงานชิ้นนี้เป็นพิเศษ โอเค สำหรับคนที่มาดูคลิปแรนดอมนี้ เรามีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีแฟน มีสามีภรรยา พวกคุณจะเน้นในเรื่องการทำงาน หาเงิน ในเรื่องของความหวาน มันอาจจะน้อยนะคะ ถ้าจะเติมก็พยายามหาเวลาออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ เพื่อเพิ่มความหวาน หรือถ้าอยู่บ้านก็พยายามหากิจกรรมทำร่วมกัน เช่น ช่วยกันทำกับข้าว ดูหนังด้วยกัน ปลูกดอกไม้ด้วยกัน หรืออะไรก็ได้ที่ทำร่วมกันนะคะ โอเค สำหรับคนที่มาดูคลิปแรนดอมนี้ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ สวัสดีค่ะ